กัดไม่โดนเลย อะไรของมันวะไม่ใช่ครับ ไม่โดนแล้วก็มีซ้ำนะ ท่านี้ดีวะ โดนจนได้เลย โดนจนได้เลย <laughs> ปลาน้ำขึ้นใหม่ครับผมกัดผิดกัดถูกกัดไม่ค่อยซ้ำ เอาจนได้ครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว <laughs> เอาแหละ <laughs> โอ้โห น้ำใหม่น้ำใหม่ น้ำใหม่ <laughs> ล้อตีไปเรื่อยๆครับ ตื้อๆหน่อยครับผมโอเคฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมเย็นแล้ว <laughs> สุดยอดมากครับผมร้อน